สวัสดีค่ะ เพียแม่เพียกลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเรียวๆนิดนึง พอดีว่าลูกสาวหลับอยู่ในรถ ก็เลยว่าง ก็เลยจะมาเล่าต่อนะคะว่า ตั้งแต่รู้ว่าขึ้น2ขีด แล้วก็ ความรู้สึกต่างๆ จนถึง ตอนคลอดเลยเนี่ยเป็นยังไง ผู้หญิงทุกคนนะคะ เพียเชื่อว่าแบบจะมีความรู้สึกที่แบบว่ามันหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกมากๆเลย ตั้งแต่ที่ความรู้สึกว่าดีใจ ตื่นเต้น เอ๊ะแบบ ต่อไปจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีความรู้สึกอย่างนึงคือกลัว กลัวว่าแบบว่า เอ๊ะ เด็กในท้องจะเป็นแบบ แข็งแรงสมบูรณ์ปกติครบ 32 หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพศจะเป็นเพศอะไรนะ เพศหญิง เพศชาย หน้าตาจะเป็นยังไงนะ เหมือนเรา เหมือนแฟน หรืออะไรใดๆ ก็มีหลากหลายความรู้สึกนะคะ ส่วนตัวเพชรเองก็มีครบทุกความรู้สึกเลย แล้วก็ ยิ่งตอนที่แบบว่าเหมือนตั้งครรภ์ได้ไม่นาน ประมาณไม่กี่วีคเนี่ย คือมันมีแบบเหมือนลิ่มเลือด หลุดออกมา เราก็มีความรู้สึกว่าแวบแรกที่เห็นนี่คือแบบตกใจมากเลยว่า เอ้ยแบบน้องไม่อยู่กับเราแล้วหรือยังไง คือร้องไห้เลย แต่ว่าแบบว่าก็รีบนัดคุณหมอแล้วก็ไปตรวจผลก็แบบว่า เฮ้ย เขายังอยู่ หัวใจยังเต้นอยู่ค่ะ ก็คือ ก็คุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่แบบอาจจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็พยายามดูแลตัวเอง คือทุกอย่างเลย อย่างที่แบบมีคนแนะนำอาหารทานให้แบบว่าหลากหลายเข้าไว้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ ใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดเลย แบบเดินตลอด คืออย่างเพียเนี่ย เพียก็จะใช้ชีวิตประจำวันแบบ เหมือนเดิม แค่เราแบบว่าระวังตัวเองมากขึ้น เปลี่ยนลักษณะของรองเท้าให้มันเป็นรองเท้าแนวแบบแบนนะคะ ไม่ใส่รองเท้าส้นสูง แล้วก็แบบ จำได้ว่าตัวเองเนี่ย ทำงานจนวันสุดท้ายที่คลอดเลย จำได้ว่าวันที่คลอดธันวาเนี่ยก็คือว่าตอนเช้าอะค่ะ ก็ยัง ค่ะ ตอนเช้านี่คือยังพาอากงไปแบบหาคุณหมอ คือมีนัด follow up อยู่เลยนะคะ แล้วก็พอวันนั้นตอนช่วงบ่ายก็คือจริงๆตั้งแต่เช้าแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้วันนั้นไม่ปกติ คือวันนั้นยืนไม่ได้เลยแบบปวดหลัง คือต้องหาที่นั่ง เพราะว่ามันไม่เหมือนกับทุกวัน เราก็แบบมีทราย เราเริ่มรู้แล้วว่าแบบ น่าจะใกล้แล้ว ใกล้มากๆแล้ว แล้วก็จน พาอากงไปหาคุณหมอเสร็จกลับมาบ้าน พาอากงไปหาน้องสาวอากงด้วย เพราะว่าทุกครั้งก็จะทำแบบนี้ แล้วก็พาอากงกลับบ้าน แล้วก็เราเองก็กลับมา คือไม่ไหวแล้ววันปวดมาก แล้วก็ตอนเย็นก็คือพี่โอกลับมา แล้วก็มารับไปโรงพยาบาล แล้วก็คลอดคืนนั้นเลย ซึ่งแบบ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า ถ้าจะบอกว่าถ้าเกิดทุกคนนะคะ ที่เกิดแบบว่าไม่ได้มีแบบข้อควรระวังข้อห้ามอะไรนะคะ ถ้าเกิดสมมุติตั้งครรภ์เพียก็แนะนำว่าให้เราพยายามใช้ชีวิตให้มันปกติ เพราะว่าเราก็จะแข็งแรง เวลาคลอดลูกเราก็จะคลอดง่าย เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามชมภาพความประทับใจความทรงจำของเพียกันนะคะ เชิญชมค่ะ
ตอนนี้นอนอยู่ทำไมจ๊ะ
ภรรยา key report คีย์ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวภรรยาจะไปคลอดแล้ว โอ้ย
ตอนนี้เจ็บถี่ๆแล้วยังจ๊ะ
ตอนนี้เราก็คิดเอาเองเจ็บหรอกอ่ะ ภรรยาปวดท้องเวลาปวดเราก็ประมาณ20กว่าวินาทีอ่ะ เขาบอกว่าเจ็บจริงเขาก็ต้องประมาณเกือบนาทีนึงมั้ง อย่ารอเจ็บจริงก่อนเดี๋ยวค่อยไปคลอดอ่ะ
แต่เดี๋ยวรถติดนะไม่ไปก่อนเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาก็ไล่ภรรยากลับมาหรอก เขาบอกว่า ยังไม่เจ็บจริงกลับไปก่อนนะหนู
แล้วเดี๋ยวหัวโผล่มาทำไง
หัวยังไม่โผล่หรอกธันวาเขารู้
เหรอ
แต่ตอนนี้ภรรยาไม่ว่างนะภรรยากำลัง key report ก่อนนะ เดี๋ยวภรรยาไปคลอดแล้วภรรยาคีย์ไม่ไหว
นั่นมันเมียไปนอนกองอยู่ที่พื้นทำไมจ๊ะ
ภรรยาไม่รู้จะอยู่ท่าไหนภรรยาปวด
ปวดไปหมดเลยเหรอ
ก็เวลาปวดภรรยาปวดหลังมากเลยปวดหลัง โอ้ยน่าสงสารภรรยามาก มันมาอีกแล้วโอ้ ดีแล้วหายแล้ว
20 วินาทีได้ประมาณจับเวลาอยู่25 วินาที แต่มันปวดถี่ขึ้นไปป่ะเนี่ย
เขาบอกว่านาทีหนึ่งนะ นาทีหนึ่งเราค่อยไปโรงพยาบาลนะ
กว่าจะถึงนาทีหนึ่งมันไม่ถึง ปัญหาแล้วเหรอวะ
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
กูจะไป กูจะไปทันไหมนะ
ฉัน
ทันนะ
เหลือเฟือ
วันนี้รถสามีมาด้วยนะกระแทกกระแทกกระแทกไปนี้เป็นไงบ้างวะ
ก็ธันวาคลอดเร็วขึ้นไงคลอดง่ายเลย ดีป่ะ
เดี๋ยวเจอตำรวจจราจรทำคลอดให้แย่เลยนะ
วันนี้วันที่11แล้วเดี๋ยวภรรยา key report วันนี้ก่อนนะ11